สวัสดีครับ ผลงานของเด็กๆของคุณครูนี่โอ้เดือนสองเดือนก็พูดกันไม่จบเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเหรียญทองหนึ่งระดับชาตินะฮะ ส่งเมื่อไหร่ก็ได้เหรียญทองมานั้นแหละส่งมาตั้งแต่ปีห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดเนาะ <coughs> นี่คือปีสุดท้ายอันนี้ปีสุดท้ายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผอ.สมเดชนี่ก็เกษียณพอดี นะฮะก็เป็นของขวัญ ในวันเกษียณก็ โรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้วนี่ก็เลือกที่จะทำ พริกตะลิงปิงนะครับผักสดเครื่องเคียง นะครับ ในหัวข้อใหญ่ของเขาก็คือ เอ่อการทำอาหารน้ำพริกผักสด เครื่องเคียงนะฮะ <laughs> นี่นี่คือชื่อ ของกิจกรรมเขานี่นะฮะคุณครูภาสิมาศยอดวันดี นะคุณครูการงานพื้นฐานอาชีพ นะครับก็เลือกที่จะให้ เด็กๆได้ทำน้ำพริกตะลิงปิงนะตะลิงปิงลูกตะลิงปิงก็เป็น ผลไม้ นะครับรสเปรี้ยวนะฮะที่ คนหลายคนก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วนะครับอันนี้ก็ถ่ายภาพร่วมกันเขาห้ามถ่ายในตอนแข่งขันนะพอส่งเด็กเข้าแข่งขันนี่ก็ห้ามเข้าเลยนะครับอันนี้เสร็จแล้วจึงถ่ายภาพออกมาโชว์มาอวดมาแสดงมาชื่นชมกันได้นะครับก็เป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งนะครับของโรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ขอชื่นชมคุณครูและเด็กๆนักเรียนนะครับไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงเก่งจริงๆครับผม